เทคโนโลยี 4xE ในประเทศไทยเนี่ยคือ Grand Cherokee เราเข้ามาขายเป็นรุ่นแรกก่อนเลย
เป็นรุ่นแรก
ครับ Grand Cherokee ที่เป็นไฮไลท์เหมือนกันก็คือระบบที่เราเรียกว่าเป็นพวกระบบ 4 Low
โปโล
ที่มีอยู่ในรถ segment นี้ด้วย
ครับ
โดยปกติจะไม่ค่อยมี
สำหรับตัวนี้นะฮะก็จะเป็น Grecale GT นะครับ300 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรนะฮะราคาเริ่มต้นที่ 6,490,000 บาทนะฮะตัวนี้ top speed อยู่ที่ 255 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แรงบิดเท่ากันกับตัว Grecale นะฮะก็คือ 450 นิวตันเมตรนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นสี signature นะฮะสีน้ำเงิน
ครับเราอยู่กันที่ Motor Expo 2023 ครับ อยู่ที่บูธจี๊ปนะครับและแน่นอนพบกับน้องเส้นเหมือนเดิมนะ
ครับผม ใช่ครับผม ครับครับ
นี่คือรุ่นเพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆนะครับ
ใช่ครับ ใช่เลยครับคันนี้เนี่ยคือ All New Grand Cherokee 4xE นะครับ
ฮะ
รุ่นที่เรามาขายจริงคือรุ่น Summit Reserve หรูสุดนะครับ
แต่คันนี้เป็นแค่ตัวอย่าง
คันนี้เป็นตัวอย่างที่เรามาให้แฟนๆ ชาวไทยเนี่ยได้โยมโฉมก่อนใครนะครับ ให้เห็นให้จับจองสิทธิ์กันก่อนได้ครับ
ครับ ซึ่งตัวนี้เป็น Plug-in Hybrid
ใช่แล้วใช่ครับ
นะครับ
คือถ้าเป็น
เคยทำหรือยังจี๊ปเคยทำไหม
จริงจริงๆจิ๊บเคยทำแล้วนะครับ
ฮะ
แต่ เทคโนโลยี 4xE ในประเทศไทยเนี่ยคือ Grand Cherokee เราเข้ามาขายเป็นรุ่นแรกก่อนเลย
เป็นรุ่นแรก
ครับ ใช่ครับของเราจะใช้คำว่า
นะครับ
4xE นะครับ
4xE
คือตัวปกติจี๊ปจะเป็น 4x4 ใช่ไหมครับป๋าแมน
แต่อุปกรณ์
ครับ
ออปชั่นต่างๆมา
เริ่มต้นอย่างแรกนะครับ มองโลโก้เนี่ยรุ่นที่เป็นไฟฟ้าของเราเนี่ยจะมีแบตเรืองแสงด้านหลังเป็นสีฟ้านะครับ
โลโก้ อ๋อนี่เรืองแสงเหรอ
ใช่ครับผม มันเหมือนเรืองแสงออกมาจากด้านหลังนะครับ กระจังหน้าถ้าเป็นรุ่น Summit นะครับ จะเป็นโครเมียมอยู่ด้านในสวยมาก
เอาเป็นโครเมียม
นะครับ กล้องหน้าเนี่ยก็จะมีหน้าที่คล้ายๆ Wrangler เลยคือเป็นมอง track ด้านหน้า
ฮะ
รวมถึงสามารถมีรางกล้องหน้าด้วยนะครับ แล้วก็ทำหน้าที่เป็นกล้อง 360 องศาด้วย
ครับ
นะครับด้วยความที่มาออปชันแบบจัดเต็มก็จะมาพวก Adaptive Cruise Control มันเลยมีเรดาร์อยู่ด้านหน้าครับ
มีเรดาร์
มีเรดาร์อยู่ด้านหน้า
นะ ก็
พอมาด้านข้างนะครับ ในรุ่น Summit Reserve ก็จะมาพร้อมกับไฟที่เป็น
ข้าง
Full LED ทั้งหมด พร้อม Adaptive ไฟหน้านะครับ เปิดสูงต่ำอัตโนมัติ
ครับ
นะครับ มาด้านข้างนะครับ ถ้าเป็นรุ่น Summit Reserve นะครับป๋าแมน สีจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ
สีเดียวกับรถ
ใช่ครับ ล้อแม็กจะเป็นขอบ 21 นะครับ แต่อันนี้ที่โชว์เป็นรุ่น Limited คือมันจะเป็นขอบ 18 ใช่ครับยางหนาหน่อย
อ๋อ นี่ก็ ไม่สวย
แล้วก็จะมีช่อง ชาร์จไฟ
ไฟ
ซึ่ง
มีกี่ข้าง
ตอนนี้ รถตัวอย่างเนี่ยของเรามันจะเป็น Type เก่าอยู่ แต่ว่าตัวใหม่มาจะเป็น Type ที่ใช้ปัจจุบัน Type 2 ครับ พอมาด้านข้างครับโลโก้ Grand Cherokee ก็ยัง จะมีพื้นด้านหลังเรืองแสงสีน้ำเงินอยู่สีฟ้าๆนะครับและที่สำคัญช่วงประตูครับป๋าแมนจะดูช่วงประตูมันยาวเบาะหลังเนี่ยเวลาเปิด
ยาว ไหนก็ลองนั่งดูนะ
มัน นั่งเบาะหลังได้ใช่ครับ
นี่
พอเข้าไปนั่งปุ๊บเนี่ยเบาะเนี่ยสามารถปรับเอนได้นะครับ
เอนได้ เอนได้
เอนได้หน่อยหนึ่งซึ่งในคลาสเดียวกันเนี่ยสำหรับรุ่นเป็นรถคลาสเดียวกันกับ Grand Cherokee เนี่ยมี Grand Cherokee แบรนด์เดียวเลยที่สามารถปรับเอนหนังได้ ประมาณสัก3 องศา
แล้วก็มีแอร์หลังแล้วก็ USB นี่ครบ
ครับ ตัวใช่ครับตัวจริงเนี่ยจะแอร์เป็น four zone นะครับก็คือแอร์แยกสี่
โฟโซน นี่กดตรงนี้ได้ด้วย
ทิศทางใช่ครับแล้วก็รวมถึงเบาะปรับอากาศด้านหลังเบาะร้อนเบาะเย็นมีหมด เครื่องเสียงเป็น McIntosh ให้นะครับ
ฮอช
แล้วก็ตัวจริงจะมีม่านผ้าม่านให้ด้วย
อ่า
ครับผ้าม่านปิดด้านหลัง
อ่า
นะครับ
ครบ
แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นระวังนะครับเติมน้ำมันครับแต่ต้องเปิดจากด้านในนะครับ
เติมน้ำมัน อ่า
เพื่อระบายวาล์วแรงดันน้ำมัน ส่วนด้านหลังครับข้อดีนะครับของการวางแบตเตอรี่ไว้ตรงกลางนะครับป๋าแมนก็คือเราจะมีพื้นที่ด้านหลังแล้วสไตล์
เป็นไงฮะ
Grand Cherokee ต้องมียางอะไหล่ถูกไหมฮะก็ด้านหลังก็เลยจะเป็นที่เก็บยางอะไหล่ได้นะครับเวลาเราไปลุยเขาไปลุยอะไรยางระเบิดโดนหินบาดก็ยังมียางอะไหล่ให้นะครับ
อ่า โอ้ ยางแตก อ่า
แล้วก็ด้านหลังนะครับป๋าแมนจะเห็นกล่องตรงนี้อยู่
คืออะไรฮะ
คือรถจี๊ป Grand Cherokee เนี่ยเมืองนอกเขาชอบลากกัน
อ๋อ
เขาลากกันตัวนี้เวลาถอดออกมาปุ๊บข้างในจะเป็นช่องสำหรับใส่อุปกรณ์ลากนะครับเขาสามารถซื้อเป็น
อ่า
accessory เพิ่มได้ นะครับรวมถึงเวลาปิดฝากระโปรงหลังเนี่ย
โนฮุก
เด็กๆรถเขาเผื่อครอบครัวใช้เด็กๆปิดไม่ได้ก็จะมีที่ปิดอยู่ด้านข้างนี้
อ๋อ อ่า
นะครับ โดยการที่ปิดด้านข้างเนี่ยมันจะเป็นปุ่มที่คอยเซตระดับความสูงไว้ด้วยเลยเราโฮไว้นะครับเราเลื่อนตำแหน่งมาที่เราต้องการเปิดครั้งต่อไปมันจะสูงแค่ตอนนั้นระดับนั้นนะครับ
อ่า memory ไว้เลย
ใช่แล้วก็ที่สำคัญครับป๋าแมนจะเห็นกล้องถอยหลัง
อ่า
อยู่ซึ่งกล้องถอยหลังเนี่ยก็ทำหน้าที่เหมือนกล้อง360 รวมถึงเวลาป๋าแมนบรรทุกของทางรถหรือมีผู้โดยสารนั่งเต็มคันขับรถแล้วกระจกมองหลังเนี่ยมองไม่เห็นตัวนี้จะเป็นเหมือนกล้องที่ส่องด้านหลังแล้วก็ออกมันจะแสดงที่กระจกมองหลังให้เลย
อ่า อ่า อ๋ออ่า
ครับ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า
ได้ครับ
ครับ เอาครับตอนนี้เรามาอยู่ข้างในของ
ครับ
Jeep Grand Cherokee
ครับ
ใหม่นะครับ
Jeep Cherokee ที่เป็น 4xe คันนี้ครับ
อ่า
ป๋าแมนมันก็เป็น Plug-in Hybrid เพราะนั้นเนี่ยรถมันก็จะสามารถวิ่งได้ด้วยทั้งน้ำมันและไฟฟ้าผสมกัน
อ่า
ครับทีนี้เนี่ย จุดเด่นของรถยนต์ Jeep Grand Cherokee ที่เป็นไฮไลท์เหมือนกันก็คือระบบที่เราเรียกว่าเป็นพวกระบบ 4 Low
โปโล
ที่มีอยู่ในรถ segment นี้ด้วย
ครับ
โดยปกติจะไม่ค่อยมี แล้วก็สามารถ
อ่า
select track ได้ครับว่าจะเป็นแบบ
อืม
rock track
อ๋อนี่
sand and mud นะครับ snow auto หรือ sport
อืม
ส่วนเกียร์เนี่ยก็เป็นเกียร์ไฟฟ้าหมุนตำแหน่งได้
เออได้หมดเอา
ครับและที่สำคัญก็คือรถที่ขายจริงอะครับจะมาพร้อมกับเครื่องเสียงที่เป็น McIntosh
เอาไปชอร์จ
ใช่ครับซึ่ง ให้กำลังขับถึง 930 วัตต์
อืม
นะครับลำโพงทั้งหมด 19 speaker
อ่า
แล้วก็กระจก รอบคันเนี่ยเป็น acoustic glass
อืม
ครับเพราะฉะนั้นจะได้สุนทรียภาพ
เงียบ
ในเครื่องเสียงได้ดีขึ้น
อ่า
รวมถึงภายในนะครับจะเป็นไม้
ไม้จริง
โอ๊กแท้แต่คันนี้จะไม่ใช่พอดีคันนี้เป็นตัวอย่างที่เรามาดูเฉยๆ
อ๋อ อืม
และหนังจะเป็นเกรดหนังพิเศษเป็น Paramo Nappa ก็คือเป็นหนังเกรดแบบพรีเมียมสุดๆ
อ๋อ
แต่อันนี้คือเป็นรุ่นที่เราเอามาโชว์ให้เห็น dimension ให้เห็น รูปลักษณ์ก่อนนะครับ
อ่า
หน้าจอตรงนี้ครับสามารถแสดง Navigator ได้หมดทุกอย่าง
อ่า
รวมถึงมี Head Up Display ที่บอกถึง map ด้วย หน้าจอนี้ก็บอก map ด้วย และที่สำคัญมี Night Vision ด้วยนะครับประมาณ
อ๋อเห็นพวกสัตว์อยู่ด้านข้าง
ใช่ครับที่อยู่ข้างทางเวลาเราไปเข้าในที่มืดๆ และที่สำคัญอีกแล้วเป็น Best in Class ก็คือเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะปรับอากาศทั้งหน้าและหลัง
อ่า
ก็คือมีทั้งเบาะร้อนเบาะเย็นทั้งหน้าและหลัง รวมถึงผู้โดยสารตอนหน้ามีเบาะนวดให้ด้วย
อ๋อ เอามีนวดด้วย
ใช่ครับเพราะฉะนั้น
อ่า
Grand Cherokee คันนี้มาแบบ full option จริงๆ
อ่า
ครับ
การ ตะลุย
ครับ
มันสู้ ไอ้รูบิคอนแรงเลอร์ได้ไหม
Wrangler ได้ไหมใช่ไหมครับ คือพูดง่ายคือมันยกจาก Wrangler มาเข้ามาอยู่ใน Grand Cherokee แต่ทำให้มันสะดวกสบายมากขึ้น ก็คือเราใช้เป็นพวกระบบไฟฟ้ามากขึ้น
อ่า
การ select track พวกนี้ครับ มันจะหมายถึงการปรับโหมดการขับขี่แต่ละโหมดเลยนะครับประมาณ
อ่า
รวมถึงเนี่ยเวลาเราปรับมาที่ 4 low เนี่ยครับ เรากด 4 low ปุ๊บเนี่ย ตัวรถจะสูงขึ้นอีก 4 นิ้ว
อ๋อ
นะครับทำให้เราในเรื่องของ off road ability ได้ดีขึ้น
อืม
2 ก็คือรถคันนี้ถ้ามันมีแสงสว่างนะครับ ตรงเนี้ย รุ่นท็อปมันจะมีปรับเขาเรียกว่าความสูงของรถได้
อืม
นะครับ แล้วก็มันจะมีระบบที่เราเรียกว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็น Electronic Limited Slip นะครับ
อ่า
ส่วนใหญ่ระบบนี้จะมีในรถที่แบบ 10 กว่าล้าน up
ได้
เอาไว้ ล็อก track ได้ดีขึ้น การเกาะถนน ไม่ว่าจะเป็นถนนทางดำหรือทางออฟโรดเนี่ยได้ดีขึ้นครับ อันนี้คือเป็นไฮไลท์หลักๆนะครับ
แสดงว่ารถคันนี้เป็นโช้คอัพถุงลมอะดิ
ใช่ครับ เป็น Air Suspension
อืม
ทั้ง 4 ล้อนะครับ
เออ
ใช่ แล้วก็ที่สำคัญนะผมอยากจะนำเสนอภายในของรถคันนี้ ซึ่งเป็นหนังเกรด Paramo Nappa คือเป็นหนังที่นุ่มจริงๆ ผมไปสัมผัสตัวจริงมานะครับ แล้วมันจะมีเป็นลายเหมือน diamond cut ทั้งแผงประตูข้าง รวมไปถึงแผงประตูหลัง รวมถึงเบาะตอนหน้าแล้วก็เบาะตอนหลัง หน้าจอนี้ก็จะเป็น 10.25 นิ้วนะครับ มันก็สามารถแสดงผลเป็น Uconnect 5 สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้แบบไร้สายเลย
อืม
นะครับ มี Type C มี Type A ให้นะครับ แล้วก็จะมีตัวเสียบไว้เสียบในรถให้ตรงนี้
อืม
แล้วตำแหน่งการวางแบตเตอรี่จะดีมากนะครับประมาณมันจะอยู่ตรงพื้นเราเนี่ยเอง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่า gravity ของตัวรถนะครับ ดีมากก็คือมันจะ ต่ำจุดศูนย์ถ่วงรถมันจะต่ำทำให้ทรงตัวดี มันจะไม่เหมือนแบรนด์เยอรมันที่จะไปใส่ไว้ท้ายรถ อันนี้ก็จะทำให้รถทรงตัวดี แล้วก็มีพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังมากขึ้น
อ่า
นะครับ
อันนี้เป็น plug-in hybrid
เป็น plug-in hybrid ครับ
หรือว่า
แรงม้าเนี่ยให้แรงม้าถึง 381 แรงม้านะครับ
อันนี้รวมแล้ว
รวมแล้วครับ แรงบิดเนี่ยให้สูงถึง 637 นิวตันเมตรครับ0ถึง100เนี่ย
โอ้
5.5 วินาทีเองครับ
โอ้ วิ่ง EV ล้วนได้ไหม
EV ล้วนวิ่งได้ครับแบตเตอรี่เนี่ยมันจะใหญ่อยู่ประมาณ 17 กิโลวัตต์ per hour EV ล้วนๆเลยเนี่ยอยู่ได้ประมาณสัก 40 กิโล
40โล
ครับเพราะว่ามันขับ 4 มันขับ
อ่า
4 เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้ วิ่งด้วยหลักๆเบส2ล้อหลังอะไรเงี้ยครับมันจะวิ่งทั้งขับ 4 เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะวิ่งได้ประมาณสัก 40 โลครับ
แล้วมันก็จะชาร์จตัวเอง
ชาร์จตัวเองได้ครับมีทั้งหมดเป็นเขาเรียกว่าเป็น e-drive ก็ได้ e-save ก็ได้นะครับหรือเป็น
อืม
electric แล้วก็เป็น hybrid ครับมีโหมดให้เลือกว่าเราจะขับแบบไหน
อ่า แล้วราคาเป็นไง
ทางเบลฟอร์ดแจ้งมาว่าราคาเนี่ยไม่เกิน 5.5 ล้านบาท
ไม่เกิน 5.5 ล้าน
ใช่ครับแล้วก็จองตอนนี้สิ่งที่ได้ก็จะมีในเรื่องของที่พักอินเตอร์คอนครับที่หัวหิน 3 วัน
อืม
2 คืน มูลค่า 36,000 บาท เครื่องเสียง McIntosh ที่เป็นแบบ wireless speaker มูลค่า 57,000 บาท ก็คือเฉพาะลูกค้าจองสิทธิ์ล่วงหน้าก็คือเราให้สิทธิพิเศษสำหรับคนที่จองสิทธิ์ล่วงหน้า
โอ้ อ่า
ครับ
มีกี่สิทธิ์
จองเข้ามาก่อนครับ
ได้หมด
พยายามหาได้หมดครับ
ใครสนใจก็มาที่บูธ Motor Expo ได้นะครับถึงวันที่ 11 ธันวา
ใช่ครับ ใช่เลยที่บูธรถยนต์จี๊ปครับ
นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณน้องเจิ้นนะครับที่มาอธิบายให้เราฟังนะครับ ครับตอนนี้เราอยู่ที่งาน Motor Expo 2023 ครับและอยู่ที่บูธ Maserati นะครับเจอน้องอาร์มประจำ
ครับผม ครับผม
นะครับปีนี้มีอะไรบ้าง
ครับพี่อันก็ปีนี้นะฮะ ของเรานะครับจะ product highlight ก็คือจะเป็นเจ้า Grecale GT ตัวนี้นะครับที่เอามาจัดแสดงโชว์เนื่องจากว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราเปิดตัวไปแล้วนะแต่ว่าจะเป็นถ้าหลาย
ครับ
ๆ ท่านได้เข้ามาดูก่อนหน้านี้จะเป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับครั้งนี้นะฮะเป็นการจัดแสดงครั้งแรกที่เป็นพวงมาลัยขวานะครับในงาน
อ่า
Motor Expo
ครับ
ครับพี่แมนแล้วก็ความพิเศษของคันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของสีนะครับสีนี้ที่นำมาโชว์นะครับก็จะเป็นสี ชื่อสีว่า Bianco Estro นะฮะจะเหมือนสีขาวผสมสีเงินเงินนิดๆนะครับแล้วก็สีนี้ความพิเศษมันคืออะไรความพิเศษคือสีนี้จะไม่ไปโผล่อยู่ในรุ่นอื่นเลยของ Maserati คือสีนี้จะไม่มีใน Ghibli จะไม่มีใน Levante ก็จะอยู่ในตัว Grecale เท่านั้นครับพี่แมน
อ๋อมีอะไรพิเศษอีก
สำหรับตัวนี้นะฮะก็จะเป็น Grecale GT นะครับ300 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรนะฮะราคาเริ่มต้นที่ 6,490,000 บาทนะฮะแต่ถ้าใครบอกว่ายังแรงสะใจไม่พอนะครับเรามี Grecale Trofeo นะฮะ530 แรงม้านะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 9,490,000 ครับพี่แมนครับ
นั่นเป็น V8 เลย
เป็นเครื่องยนต์ V6 530 แรงม้านี่คือตัวท็อปสุดแล้วของ
ส่วนยัง
Grecale นะฮะจะเป็นตัว Trofeo นะครับผมแต่ว่าวันนี้ที่เอามาจัดแสดงโชว์ที่งาน Motor Expo นะครับก็จะเรียกว่าเป็น Four Cylinder Family ก็ได้ทั้ง
อ่า
3 รุ่นเนี่ยเราก็จะเอาเป็นตัวเครื่องยนต์ 4 สูบมาโชว์ทั้งหมดนะครับเพราะว่าอย่างหลาย ๆ คนอาจจะเห็นว่าเอ้ย Ghibli ออกมาก่อนหน้านี้แล้ว Levante ออกมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วมันใหม่ยังไง เอามาโชว์ทำไมก็ต้องบอกว่ามันใหม่ที่เครื่องยนต์ครับพี่แมนคือเครื่องยนต์เนี่ยก่อนหน้านี้ที่เราทราบกันดีเลยก็คือว่าตัวกิบลี่กับเลวันเต้เนี่ยเราเปิดตัวไปที่เครื่องยนต์ 6 สูบนะฮะกับเครื่องยนต์ 8 สูบในก่อนหน้านี้นะครับทั้งดีเซลแล้วก็เบนซินแต่วันนี้นะฮะเราได้มีตัวเครื่องยนต์ใหม่เข้ามานะครับก็คือเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบเรียงนะครับ
เบนซิน
เบนซิน 4 สูบเรียงนะครับก็เอามาใส่ในรถยนต์กิบบี้กับเลวันเต้ด้วยครับผมนะฮะ
ขอดูกิบลี่หน่อย
ได้เลยครับในส่วนของตัวกิบลี่นะครับเครื่องยนต์ 4 สูบนะฮะก็จะได้อยู่ที่ 330 แรงม้านะครับตัวนี้ top speed อยู่ที่ 255 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแรงบิดเท่ากันกับตัวเกรกาเล่นะฮะก็คือ 450 นิวตันเมตรนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นสี signature นะฮะสีน้ำเงินตัวนี้
นะครับ
6.59 ล้านนะครับผมราคาแตกต่างกับตัวเกรคาเล่อยู่แค่ 100,000 บาทเท่านั้นเองครับผมแล้วแต่ใครจะชอบซีดานหรือชอบ
ใครชอบ
SUV นะฮะราคาเท่าๆกันนะครับผมแล้วก็อีกคันหนึ่ง
สุดท้ายอะไร
นะฮะก็จะเป็นตัว Levante GT นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์
เลวันเต้
4 สูบเช่นเดียวกัน 330 แรงม้านะฮะเท่ากับตัว กิบลี่นะครับผม 450 นิวตันเมตรเท่ากันนะครับก็ต้องบอกว่าคันนี้ ที่เอามาโชว์ในงานวันนี้ก็ full option เลยนะฮะคันนี้นะครับ ในส่วนของตัวแคมเปญนะครับ ถ้าเป็นตัว Levante กับตัวกิบลี่นะครับก็คือวันนี้เรามีโปรโมชั่นด้วยสำหรับคนที่เข้ามาจองนะฮะในงาน Motor Expo แล้วก็ส่งมอบรถเนี่ยภายใน สิ้นปีนี้ก็คือ 30 ธันวาคมนะครับสำหรับกิบลี่แล้วก็เลวันเต้นะฮะเรามีประกันภัยชั้น 1 2 ปีนะครับเพิ่มเติมขึ้นไปให้ลูกค้าหรือว่าถ้าลูกค้าบอกไม่เป็นไรนะเอาปีเดียวนะอยากเอาปีที่2 turn ไปเป็นส่วนลดอย่างเงี้ยครับสามารถทำได้นะฮะเอาเราเข้ามาคุยกันดูนะฮะว่าชอบเลือกเป็นคันไหนครับผมคันนี้นะครับก็จะเป็นตัวสีเทานะฮะเป็นสีพิเศษนะครับผมแล้วก็ตัวคันนี้ออปชั่นเต็มยังไงนะฮะคันนี้เนี่ยก็ออปชั่นนะครับ
ภายใน
เพิ่ม
สีแดง
สีนะฮะ แล้วก็ภายในจะเป็นสีแดงนะครับเปลี่ยนหนังนะครับเป็น Nappa ปักหัวหมอนครับผม
นะครับใครที่สนใจครับก็สามารถมาที่บูธมาเซราติได้ในงาน
ครับผมนะฮะ
Motor Expo ถึงวันที่
วันนี้นะฮะถึงวันที่ 11 ธันวาคมครับผม
มาหาน้องอาร์มได้นะครับ
นะฮะ ได้เลยฮะ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับส่วนนี้ผมป๋าแมนและน้องอาร์มขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ